อุ่นข้าวได้อันนี้ก็ดี
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะตอนนี้นะ
ค้ำเหมือนนะอุ่น อุ่นเลยกิน
คำพระเอ็ดกินเด้
ก่อนกลับนะคะจำปาดงเนาะ
ละเอ็ดเก่งเพศนั่นละกินนะ
หนุ่มจิกโกนะคะก็แวะบ้านตาชาญนะ น่าจะมีของมาฝากตาชาญ แต่เท่าที่เห็นในตาชาญไม่อยู่นะทุกคน แกน่าจะยังไม่กลับมาจากนา
สี่โมงกว่า
คือมาเวะนะ
อันบ้าวจิโก
โบ
อืม แวะมาดินน้ำตาชาญเราก็
นั้นนั้นเราว่าไม่ทันได้มากัน
ได้ของฝะตอนถุงฝะแล้วก็ อืม
ก็ไป
อาใครอยู่เราได้เบอร์โทรเดียวอยู่
ที่กูเนาะอันเคยมาบอก
นั่นไง เนี่ยแวะบ้านตาชาญ
เราลงเตาง่อยพูนเราไปซื้อเตาง่อย
ตอนนี้ยังไม่ได้ ได้สาม
ไปเบิ่งน้ำเสียก่อนเด้อยังไปดินน่ะ
นั่นนะ
เอาเอาจะไปซิลูบันนิพัด
ไปดิน กำลังจะกลับ
ไปดึงเอาใบฟ้าทะลายโจรนะไม่ยำ
แต่น่าเออเหม็นเนาะ
น่ะ
พาเดี๋ยวไปซิลูบันนิพัด
เหม็นนั่นแหละ แต่น่าจะแวะเอ่อน่าจะไปเอามินน้อยที่มันมะนาว
ใช่เลยก๋อย
โอเคนะแวะบ้านตาชาญ
แม่ผู้เขาบักซ่านมาแต่หน้ากันละคำ
แม้น่ะนะไปฝากจิโกก็ได้นะเบน
แล้วจะกลับเลยบอกไม่วนรถกลับมาอีก
น่าจะนะ เพราะว่าน่าจะเลยกลับเลยว่าแม่ออฟก็กลับไปแล้วไปไลฟ์สดเมื่อกี้นี้
โอ้เพิ่งเสร็จใช่ไหม
อืม ใช่นะ เราก็รอส่งอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่า
นั่นไงมีรถใครมาหรือเปล่าล่ะ
ก็มีแต่รถจิโกกับรถของอะไรนะลุงพันธุ์
เนาะ
อืม แค่นั้น
เด็กคัน
ทานแล้ว แกยังไม่มาก็เลยกลับไปแล้ว
โอ้ยชาเขาบักซ่านมาแต่หน้าเสียมือคนได้เขา
มีมืดได้จัง
อืม
มือมืดบอก
น้อยนี่เราก็มาแล้ว
มีจังน้อยเราก็มาแล้วมีแน่นอนก็รอเดี๋ยวรอดูว่าแกจะวนกลับมาไหม
เราไม่ได้อยู่มืดพูดจักเลยนะ
เดี๋ยวว่าอยู่มืด
อ่ะวนมาอยู่เบ้น
เถอะ
เฮ้ยเปล่านะเฮ้ย
อืม
มืดเลยได้
<laughs> กลับไปเลยเพราะว่าลุงอ่ะจะไปรับมินน้อยที่บ้านมะนาวจิโกก็น่าจะเดินทางกลับไปลุไปก่อน
รอเดินทางรอก่อน
อืม
นี่แหละ
ฮะ
เอาเอ็ดดา
จักผู้ใดมาละมาขโมยอันกุญแจรถข่อย เอามาเสียบให้กับบ่แม่นอีกเด้ผิดขั้นอีกเด้ห่วยว่ากุญแจข่อยคือมี
นั่งถ่าตั้งโดนนะผมนั่งถ่าตั้งโดนนะนั่งถ่าถ่าย
บ่
เออแป๊บเดียวแล้วเอ้ารถไปใส่
โอ้รู้แล้วนะผู้อยู่เบื้องหลัง
ฝาก จ้ะ อ่ะ
เออ
มอบแล้วนะ
เตรียมหลับ
ค่ะ
รับมอบแล้วไปจำปาดง
อ่าไปจำปาดง
ขอบคุณเบ้นกับแม่พี
ทำกินด้วยกันเดี๋ยวย่าชิทำ
อ่ะของเบนค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วง
อืม
ได้
ปลอดภัยย่าชิทำ
โอเค เดี๋ยว
ค่ะ
อืม
จะได้รับประทาน
ใช่ แอนก็กินได้มันเจ
จ้ะ จ้ะ
เจค่ะพี่ทำได้
กอยก็ก้อย
ฮะกอยกับกล้วย
กอยกับก้อย
โอ้ย กล้วยโอ้ย
กล้วย
แต่มีแมนหัวโค้ยได้
ฮะ
โกยได้ แอน
เดี๋ยวเพราะว่า
นี่
รู้ไหม
นะ
มีแมนหัวโค้ยโกย
นี่นะคะพี่พี่ นี่โอเคนะคะอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวแถวบ้านเรานี่เขาจะ
เดี๋ยวกลับก่อนนะคะพี่พี่
เออภาษาผู้ไทยกล้วยนะเขาจะเรียกว่าโกย
ขออนุญาตกลับก่อน เบมหลับอยู่ที่บ้าน
จ้ะจ้ะ
โอเค
จ้ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ปั่นหมูปั่นพวก
กินเยอะเดี๋ยวหาเอาเลิศเด้อ
นั่งหารถกลับบ้านนี่นี่
ค่ะ
ไก่ไก่ตาทำแล้วตาทำเสร็จแล้ว
พอดีซื้อมาแกพูดมาหลายวันแล้ววันนี้มาแกบอกว่ามาให้แวะมานี่หน่อย ทีแรกแกบอกให้ผมซื้อมา
ถ้ากินก็ ถ้ากินก็จะเป็นพรุ่งนี้
ครับเออพรุ่งนี้ก็ได้
ฝากของไปให้หลานนะคะที่จำปาดงฝากฝากของไปให้หลานที่
อะไรนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปให้
จำปาดง
จริงๆมี
ลุงให้ป้าให้
มี เอฟ ซี เขาโอนเงินมาสองร้อยให้ตัดไว้แต่ผ่านมาสองเดือนแล้วยังไม่ได้ตัดให้
ตัดไว้ ตัดอ๋อตัดไว้ไปนู่นเหรอฮะ
ตัดไว้ตัดไว้ไปให้ป้าแตน
เออให้ป้าแตนให้ลุงพลนั่นแหละ
วันเสาร์หน้าก็ได้เพราะว่ามาทุกเสาร์
แต่ว่าลืม มันลืมหรอกไปยากหลายคน
เมื่อวานถาม
ไปเศร้าบนออยู่
ถามแม่นาเขามาอยู่บ่บ่ได้มาเออเมื่อใดเขามาบอกเด้อว่ะ
อืม
วันเสาร์วันเสาร์ก็ได้
เราน่าจะ
อันนี้
ชาวนาเข้ามาอยู่เด้ตา
ไก่อยู่นะ
ครับผม
ไก่อยู่นะ
โอ
ไก่ไก่บ้านเรา
้
ไก่บ้านไก่บ้าน
อืม ไปบ้านตาชาญ
ครับ
คิดถึงคิดถึงอยู่เด้อพี่นาเด้อคิดถึงคิดถึงทุกคนเด้อ
<laughs>
อ้าวหลานอุ้ม
คิดถึงทุกคนเด้อ
ต้องเอาไปนานใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ก็ว่าจะไปเพราะว่าผมมาถึงนี่แล้ว
เมียว
เมียจะเอากลับไปได้แล้ว
ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดไว้จะจะไป
เออ
จะไปยามเบ็ด
หลานอุ้มมานะแล้วเมียวเมียววันนี้ตายยังลูก
อืม
อ๋อวันนี้นี่แหละเห็นอยู่เห็นหมด
ได้ครับ
จ้า
เดี๋ยววันเสาร์หน้ามาอีกถ้า
อ๋อน้องน้องอะไร
น้องน้องหมิ
มีอะไรจะฝากตาก็
น้องน้องน้อง
ว
เก็บมาไว้เลย
น้อง น้องแนนน้องน้องน้อง
น้องมิว
หมิว
น้องหมิวน่ะไม่ได้ไป เห็น
อ๋อ
ของพี่
จ้า
พี่อะไรพี่พลอย
เอาเอาไปเลยมิวอยากได้แล้ว
แล้วนิ้วงานเข้าแล้ว
โอ้
มิวอยากได้แล้วนี่
เอ้าหมิวอุ้มได้เฉยเลย
ดูเกตอยู่ดูเกต
เอาทำไม
อะไรแปด
นะ
แปด
สีเดียวกัน
อะไรสามจุดแปดแปด
สามแปดแปด
เออแหละดูเกตเห็นไหมตาดูเกตอยู่นะ
แล้วก็ เออเกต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 คนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็
ได้ไหมอ่ะ
น้องน้ำมนต์ก็เกตเท่าไหร่วะเนี่ย
น้ำมนต์ น้ำมนต์
จุดอะไรจุด
พี่โอมยังไม่ออก เกตยังไม่ออกพี่โอม
อืมครับ ขอให้เรียนกัน เอ่อให้ดีๆตั้งใจเรียน
ก็มีน้องมิวกับน้องน้ำมนต์ ค่ะ
พี่แอน
โตมา
ขอบคุณค่ะ
แฟมิลี่ฝากมาให้ตากับยาย
โอ้
ขนมบ้าบิน
ของใคร
ของแอน
แอน
แอนโอ้ขอให้แอนถูกหวยห้าสามเด้องวดนี้เด้อ
โอ้
อันอันนี้ของหลานชาย
เอาเที่ยวก่อนน่ะหาฝันเห็นย่าอาซีอายุเท่าไหร่
ตา ตาอ่ะ
ตา
อันนี้ฝากให้ยายนะ
อ่ะ
โอ้ โอ้ตาอดแล้ว
ฝากให้ยายนะตานะ
อันนี้ของทำเอง
โกเจแป
ของอาโกเจแปนเอง
น
โอ้
อร่อยด้วย
ตาอดละงานนี้
ขอบคุณมากนะครับที่โกครับขอบคุณมากครับขอให้ขายดี
อันนี้หลานอุ้ม
สุขภาพแข็งแรงนะคะตายายเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
อันนี้หลานอุ้ม น้องไม่ใช่
เจอกันเสาร์หน้าครับ
เอาไว้ให้หลานโอ้ยใส่ผิด
ครับเจอหน้าทีหลังมามาเล่น
อ่า
ค่ะ
บ้านตายเนี่ยเด้อ
จ้า
เออ
เย้
บ้าน
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้ากลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ ไปเดินทางปลอดภัยนะปุ๊นะจิโก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เออมิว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 เอาขนมให้น้องไป
อะไรลูก
อะไรอีกอะไรเนี่ย เอาเค้กให้น้องไปไป
อ๋อ
หวย
เค้กเค้กอันนี้น้องกินไม่ได้
นี่นะคะ เขาก็จะกลับ
พอดีนั่งอยู่กระท่อมยายอุ่นนะคะ ก็
เอาให้น้อง อ่ะอันนี้ให้น้อง
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอเค
ขนมให้น้อง
สวยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ตาตาทักแล้วนะอย่าลืมนะป้ายทะเบียนว่างั้น
ฮะ นี่เหรอ
จ้า
สี่ดี
โอ้
ลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
ตาดีได้
แล้วใครขับรถแล้วถูกบ้างไหม ใครขับรถถูกบ้างไหมนี่
คนขับถูกมั้งไหม
ออกบ่อยมากแต่ไม่เคยถูก
โอ้
ครั้งหนึ่งถูกครั้งหนึ่งตั้งแต่อยู่ขอนแก่นวีนาถูกครั้งหนึ่ง
ไม่เคยซื้อ อ๋อ
เนาะใช่ ตอนนั้นน่ะเนาะอืม
เออจะไปเลี้ยง่ตาเลย
ใช
ไปเลี้ยงตาที่ที่อะไรครับ
เออนั่นแหละ
เออ
เดินทางปลอดภัยจ้า
อ่า
นี่แหละ ไปแล้วก็กลับพร้อมลุงแหละ
อ๋อ เรากลับพร้อมลุง
ใช่
อื
เอาของมาให้ตาแล้วก็กลับ
ม นึกว่าเพื่อนจะเลยกลับก่อน
เออนั่นไงทีมงานแอดมิน
อืม
นะคะ
ของบ้านมัน้
<laughs> โอ
มันคืออะไรตาบอก
แต่กินแล้วอร่อยนะตา
ยายกินด้วย
เอ้ย <laughs> เอ้ย น้องจะกลับแล้วไม่มีคนซ้อนแล้ว อืม ไป แต่เราจะส่งอยู่ที่ไกลๆนี้นะคะทุกคน เพราะว่าอะไร ตอนนี้นะแอนแอนส่งข่าวแล้วเบ๊ะปากโลแล้วนะคะ ร้องไห้ไม่อยากจะกลับแล้ว ก้อยก็เลยอ่ะขอส่งนี้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ส่งลุงป้านะ พร้อมทีมขอให้เดินทาง กลับกันอย่างปลอดภัยนะคะ เพราะว่าตอนมานี่จะดีใจนะแต่ขากลับนี่ รู้สึกว่า <laughs> แม้น นะคะ ก็เตรียมเดินทางจะกลับกัน นี่ค่ะยายแตงโม
เอามาแต่บ้านตูม
ไปรับกล้วยมาแต่กกตูมบ่ มาเอาเอามาแต่กกตูมบ่
มาแต่บ้าน
ป้านี่
มันหน่วยสั้นเลยถ้ามันเบ่งแล้วมันหน่วยสั้น
หน่วยตึงคักเทเนาะเฮ้ยนี่นี่ นี่ ลูกเต็มมากเลย ลูกเล็กแต่เต็มนะ นี่นะรถตลาดก็มาแล้ว เพราะว่าค่ำแล้ว
มาแล้วมาแล้วของแซ่บมาแล้ว
อืม
มันไม่ได้แวะเราเห็นคนหลายแล้วมันแวะ
บ่ไม่ได้แวะเลยติ <laughs> เออแม่นฮะน่ะน่ะรถลุงก็
เออรถ เห็นแม่เจ้ยแม่เจ้ยจะไปจะประดงปะ ร้านละบ่
ไม่ได้ไปเพื่อนว่า นี่นะคะรถลุงก็
เห็นแม่ดาด้วย
กำลังเดินทางออก อ่ะนะ เราก็ส่งอยู่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวแอดมินร้องตาม
เออไม่ต้องไปเคิร์มัน
อืมนั่นแหละขอโชว์อยู่อยู่แบบไกลๆนะ
เบะจอยเบะจอย
อยู่ไกลๆแบบห่วงๆนะคะอยู่ห่างๆแบบห่วงๆ <laughs> อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
จอยเบะจอยล่ะ